ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของชุดประหยัดนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถตู้หัวจรวดนะครับ ก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับลักษณะการทำงานของระบบชุดประหยัดก็คือกดค้างนะครับจะมี2คำสั่งนะครับ A และ B A เปิด B ปิดนะครับ ลองกดดูนะครับกดค้างนะครับหยุดกด นะครับประตูก็จะหยุดทำงานนะครับทั้งเปิดและปิดนะครับกดค้างได้เลย ลักษณะการทำงานของระบบนี้ก็คือ ตัวเราเองนะครับผู้ใช้งานจะเป็น ผู้ควบคุมระบบของประตู ตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ ครับในกรณีที่กดค้างนะครับกดค้างไว้ได้เลยประตูจบการทำงาน ระบบจะตัดให้ทันทีทั้งเปิดและปิดนะครับอันนี้ปิดนะครับเรากดเปิดนะครับจนสุด ประตูก็จะจบการทำงานให้เลยนะครับลองกดซ้ำนะครับ ประตูก็จะไม่ทำงานให้นะครับในส่วนของมือเปิดปิดแมนนวลนะครับสามารถใช้งานควบคู่กับระบบอัตโนมัติได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปลากประตูดูนะฮะ ลากเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับเบาๆนะครับ นุ่มนวลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปิดปุ๊บระบบชุดดูดทำงานตามปกตินะครับ ถ้ากดรีโมทนะครับ ใช้งานควบคู่กันได้เลยนะครับใช้งานง่าย การติดตั้งสวยงามลงตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในส่วนของตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับ สัญลักษณ์นะครับตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับในสวิตช์ตัวนี้จะมี2คำสั่งนะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะลูกค้าก็เอาให้ไว้ตรงนี้เพื่อสะดวกในการเปิดปิดนะครับกดค้างนะครับประตูเปิด นะครับประตูจบการทำงานเมื่อไหร่ระบบตัดทันทีนะครับ ปิดครับ หยุดกดนะครับระบบก็หยุดทำงานนะครับใช้งานตามมือได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะประตูเดินได้นุ่มนวลนะฮะมอเตอร์ที่นำมาใช้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้สำหรับประตูอัตโนมัติเท่านั้นนะฮะในส่วนของ ตัวเปิดปิดระบบก็มีให้นะฮะจะอยู่ทางด้านนี้ในกรณีที่ลูกค้าไม่ต้องการใช้ระบบประตูออโต้นะครับเรากดปิดระบบนะครับไม่ว่าคุณจะกดที่รีโมทนะครับก็จะไม่ทำงานนะครับที่สวิตช์ก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าต้องการกลับมาใช้งานก็เปิดระบบทางด้านนี้นะครับแล้วก็ลองกด ระบบก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับทุกอย่างที่เราลิงก์ไว้ก็จะกลับมาใช้งานได้หมด สำหรับ safety เบื้องต้นนะฮะเราก็มีให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวกระจกลงนะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ปิดประตูนะครับแค่ปิดประตูแล้วเราล็อกรถนะครับแค่ล็อกรถอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องกดสวิตช์ตัดระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดประตูออโต้ก็จะถูกตัดการทำงานออกไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับคลายล็อกครับกดครับระบบก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมจบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในรุ่นของชุดประหยัดคันนี้ก็เป็นในรถตู้หัวจรวดนะครับ Grand Wagon นะฮะ ลักษณะของรีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมีให้ใช้งานทั้งหมด2ลูกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่นำมาติดตั้งเน้นเป็นของแท้นะครับใช้งานกันได้ยาวๆรับประกันกันยาวๆนะครับสนใจติดตั้งในระบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมสำหรับลูกค้าคันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับครับผม